หลังจากที่คุณแจ็คกี้ชาเคอลีนนะคะ ได้ยอมรับว่าเริ่มคุยสานสัมพันธ์กับคุณสาระตั้มแล้ว เมื่อช่วงวันเด็กที่ผ่านมาค่ะ เราก็เห็นฝ่ายชายเนี่ยเขามีการโพสต์ IG หยอดหยอดมาทางฝ่ายหญิงเหมือนกันนะคะ ว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงสเปคค่ะ โดยคุณสาระตั้มนะคะ เขาก็ได้มีการโพสต์ IG เป็นภาพของเขาตั้งแต่ตอนแบบย้อนวัยวัยเด็กจนมีพัฒนาการที่โตมาแล้ว คนอาจจะเห็นว่าเขาเนี่ยดูตี๋ๆดูเป็นแบบลูกคุณหนูคนรวยหรือเปล่า แต่เขาก็มีการติดแฮชแท็กเอาใจนะคะ ต่อไปทางสาวแจ็คกี้ค่ะ เป็นแคปชั่นที่ประกอบกับภาพนี้นะคะ ตั้งแต่เด็กวัยกลางคนมาจนโตเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวดูแฮชแท็กกัน นี่ค่ะ คุณตั้มเขาก็บอกว่าการวิวัฒนาการก่อนจะมาเป็นแฮชแท็กดำแดดพันธุ์ไทย คำนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ คนเขาก็จำได้เนาะว่าเป็นสเปคที่แจ็คกี้เคยบอกไว้ต้องการคนแบบคมเข้มดำแดดพันธุ์ไทย นี่นะคะ ฝ่ายชายเขาก็มีการแฮชแท็กคำนี้แสดงว่าเขาก็อยากจะตรงสเปคสาวแจ็คกี้หรือเปล่า คนก็ไปแห่แซวนะคะ บอกว่าน่ารักมากเลยค่ะ อุ๊ยดำแดดพันธุ์ไทยเนี่ยคำคุ้นๆนะคะ แบบนี้เรียกว่ามีลุ้นไหมคะคุณผู้ชม ก็เอาเป็นว่าใครที่ลงเรือแล้วก็พายกันไปให้สุดทางค่ะ หวังว่าคุณแจ็คกี้เนี่ยเขาจะได้เจอรักที่ดี แล้วก็คุณสาระตั้มเองเนี่ยเขาก็ดูเป็นผู้ชายที่ perfect เพียบพร้อมอยู่ที่ว่าคนสองคนเนี่ยเขาจะเข้ากันได้ไหม เคมีจะโอเคไหม ส่วนคุณแจ็คกี้เนี่ยเป็นผู้หญิงที่สนุกสนานเฮฮาอยู่แล้ว เอาเป็นว่าลุ้นนะคะ แล้วก็ขอให้ happy ending แล้วกัน